mflow เปิดใช้งานแล้วขับรถผ่านได้เลย แต่ก่อนจะผ่านอย่าลืมสมัครสมาชิกไม่งั้นอาจโดนปรับสูงถึง 10 เท่านะคะ DigitalLife วันนี้นะคะเฟรมขอพาทุกคนมาอัปเดตเรื่องราวของการใช้รถใช้ถนนกันซะหน่อยค่ะ ล่าสุดนะคะการใช้ mflow นั้นเขาเปิดใช้งานแล้วค่ะ mflow คืออะไร mflow คือการผ่านทางด่วนโดยระบบไร้ไม้กั้นทำให้เรานะคะไม่ต้องไปชะลอรถหน้าด่าน หรือว่าจะไม่ต้องหาเงินสดต้องหา Easy Pass ขับผ่านได้เลยแล้วค่อยมาจ่ายเงินทีหลังค่ะ แล้วก่อนที่เราจะใช้ mflow นั้นต้องทำอะไรยังไงกันบ้าง มาฟังทางนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเฟรมจะบอกทีละขั้นเลย ขั้นแรกนะคะ เราก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา แล้วก็ add ไปที่ Line Official ของ mflow Thai ค่ะ อันนี้คือขั้นตอนที่ง่ายที่สุด วิธีที่ 2 นะคะ ถ้าไม่อยากคุยกันใน Line Official ก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า mflowThai ได้เช่นเดียวกันค่ะ ดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะมีปุ่มให้เรากดว่าสมัครสมาชิก มันก็จะต้องมีการยืนยันตัวนะคะ ต้องเตรียมหลักฐานหลายอย่างเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนรวมถึงทะเบียนรถด้วยนะ ถ้าใครอยากจะสมัครนั้นเตรียมของไว้ใกล้ตัวเลย เพราะว่าเวลาที่เขาให้ยืนยันตัวตน เราต้องถือบัตรประชาชน แล้วก็ถ่ายรูปเราพร้อมกับบัตรประชาชน เพื่อตรวจสอบรูปร่างใบหน้าของเราเนี่ยว่ามันตรงกันหรือเปล่า รวมถึงทะเบียนรถด้วยนะคะ เพราะว่าป้องกันการสวมทะเบียน หรือรถคันที่ขโมยมานั่นเองค่ะ ซึ่งการที่เราลงทะเบียนไปนะคะ ลงปุ๊บจะเข้าด่านเลยแบบนี้ไม่ได้ เขาจะต้องมีการตรวจสอบก่อน เบื้องต้นเขาบอกว่าอย่างน้อยประมาณ 1 วัน 1-2 วัน แต่เฟรมแอบถามหลายคนที่สมัครสมาชิกมาแล้วเนี่ยเขาบอกว่าประมาณ 2 ชั่วโมงเท่านั้นก็ใช้งานได้ผ่านฉลุยเลย ส่วนใครที่เคยมี M Pass หรือว่า Easy Pass อยู่แล้วอันนี้ง่ายมาก ไม่ต้องยืนยันตัวตนด้วย ถ้าเรายืนยันที่จะให้เขาตัดเงินผ่านทั้ง 2 ชนิดนี้ทั้ง M Pass แล้วก็ Easy Pass เพราะเขามีข้อมูลเรื่องของทะเบียนรถของเราอยู่แล้วค่ะ หลังจากที่เราสมัครเสร็จแล้วนะคะ ใช้ที่ไหนได้บ้าง ใช้ได้บนทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 9 หรือว่าที่หลายคนติดปากว่ามอเตอร์เวย์นี่แหละค่ะ แต่ว่ามีแค่ 4 ด่านเท่านั้นนะ ก็คือที่ด่านทับช้าง 12 แล้วก็ด่านธัญบุรี 12 ค่ะ สิ่งที่เราจะสังเกตได้ว่าเอ๊ะแล้วช่อง mflow เนี่ยมันต้องสังเกตยังไง ให้มองไปที่พื้น เขาจะทาสีพื้นนะคะ เป็นสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงๆส้มๆเนี่ยแหละ เป็นสัญลักษณ์เดียวกันกับโลโก้ mflow เลย พอเห็นช่องนะคะ ขับผ่านไปได้เลยโดยที่เราไม่ต้องชะลอด้วย ไม่ต้องกลัว เพราะว่าด่านเหล่านี้เนี่ยมันไม่มีไม้กั้น พอผ่านไปแบบนี้แล้วแล้วยังไงต่อ คราวนี้นะคะหลักฐานมันก็จะมาขึ้นในโทรศัพท์ของเราว่าเราได้ผ่านด่านนั้นไป เดี๋ยวมันก็จะตัดเงินไปเองโดยอัตโนมัติค่ะ แล้วสำหรับคนที่ไม่เป็นสมาชิกล่ะขับรถผ่านไปแล้วต้องทำยังไง ผ่านไปแบบไม่ได้ตั้งใจเลยนะคะ คราวนี้เนี่ยเฟรมจะบอกว่าถ้าสมมติว่าเราผ่านไปแล้วไม่ต้องถอยรถกลับมาเพียงแค่เราหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วเข้าเว็บ mflow Thai หรือ Line at mflow Thai หรือแอปพลิเคชัน mflow Thai ก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วมันจะมีปุ่มปุ่มหนึ่งที่เขียนว่าไม่ได้เป็นสมาชิกแต่ขับผ่านช่อง mflow กดเข้าไปในช่องนั้นเลย และเขาก็จะถามรายละเอียดเราว่ารถของเราหมายเลขทะเบียนอะไรผ่านถนนเส้นไหนช่วงเวลาเท่าไหร่กรอกรายละเอียดไปเสร็จปุ๊บก็กดจ่ายตังค์ได้เลยค่ะ สะดวกสบายมากๆ แต่มีข้อแม้นะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นสมาชิก หรือไม่เป็นสมาชิกเนี่ยมันจะมี1ตัวเลือกที่เขาบอกว่าสามารถกดจ่ายเงินได้เอง ไม่อยากให้เขาหักอัตโนมัตินั้น ต้องจ่ายภายใน 2 วันเท่านั้นค่ะ เพราะไม่เช่นนั้นนะคะ ถ้าคนที่เป็นสมาชิกจะโดนปรับ 2 เท่า แต่ถ้าคนไม่ได้เป็นสมาชิกโดนปรับสูงสุดถึง 10 เท่า แล้วถ้าเรายังปล่อยเลยให้วันเวลามันผ่านล่วงเลยไปเกิน 10 วัน คราวนี้นะ หมายศาลมาส่งถึงบ้านเลยนะ เพราะฉะนั้นใครที่ผ่านไปแล้วนะคะ ต้องระลึกเสมอว่าเราต้องจ่ายตังค่ะ แต่มีข้อห้ามเด็ดขาดสำหรับรถบางประเภทที่ผ่านไม่ได้ ยังไงก็ไม่ให้ผ่านนะคะ ก็คือรถป้ายแดง รถไม่สวมทะเบียน หรือว่ารถที่ทะเบียนไม่ชัดเจนเลือนลางผ่านไม่ได้ เพราะว่าข้อมูลที่เขาจะเก็บไว้คือป้ายทะเบียนของเรา ส่วนใครบอกว่าเอ๊ะแล้วแบบนี้เนี่ยมันจะเร็วกว่ากันสักเท่าไหร่ อยากให้เฟรมไปลองทำคลิปไหมล่ะคะ ถ้าอยากให้เฟรมไปทำนะคะ กด 1 มาได้เลยให้เฟรมไปทำกด 2 บอกว่าไม่ต้องอยู่เฉยๆดีแล้ว มาพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะคะ เพราะว่าอย่างที่เฟรมบอกไป เทคโนโลยีดิจิทัลไม่ใช่แค่เรื่องเทรนด์แต่ว่าเป็นเรื่องที่อยู่ในชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นมาอัปเดตไปพร้อมกันกับเฟรมนะคะ